สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม รับฟัง กดไลค์กดติดตาม บางท่านก็อาจจะแชร์ไปสู่ภายนอก เนื่องจากว่าเห็นว่าคลิปนั้นอาจจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับชม ผมขออนุโมทนาครับ คลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมารวมถึงในการไลฟ์สดต่างๆ ส่วนใหญ่ผมก็จะพูดในเรื่องของการฝึกใจ การฝึกใจนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ผมก็ต้องว่าตามครูบาอาจารย์ ว่าตามองค์พระพุทธเจ้า เพราะว่าเราไปเกิดภพไหนก็แล้วแต่ หรือในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราต้องใช้ จิตของเราเป็นตัวหลัก จะทุกข์จะสุขก็จิตของเรา จะไปเกิดภพไหนๆไม่ว่าจะเป็นอบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าไปเป็นพรหมหรือเป็นพระอรหันต์เข้าพระนิพพาน เราใช้จิตวิญญาณของเราไป เพราะฉะนั้นการฝึกนั้นต้องฝึกที่จิต เพียงแต่ว่าเราอาศัยร่างกายสังขารกายหยาบของเรานั้นในการร่วมเป็นปัจจัยในการปฏิบัติ กระทำความดีต่างๆ การฝึกใจเนี่ยมันจะไปยากตรงที่ว่าวิธีการจะมีความยากตรงนี้เอง บางท่านไม่รู้วิธีการเลย ไม่รู้หนทางเลย บางทีก็มีความวิตกนะครับ ก็ไปหาครูบาอาจารย์บ้าง ไปหาใครก็แล้วแต่ไปสอบถามว่าที่ปฏิบัติอยู่นั้นเป็นอย่างไร ประมาณนั้น แต่ทีนี้ในเรื่องของ หลักสูตรของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักวิธีการฝึกใจก็คือหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าวางไว้ว่าการจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานนั้นจะต้องปฏิบัติจิตในลักษณะแบบไหน ก็คือมาสู่ในลักษณะของการปฏิบัติจิต เพื่อการเป็นพระอริยเจ้าในขั้นเบื้องต้นนั่นเองทีนี้การจะเป็นพระอริยเจ้าในขั้นเบื้องต้นคือพระโสดาบันขั้นสัตตกตุงก็คือการตัดสังโยชน์สามอย่างเห็นไหมครับ ถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปถามใครแล้วเราจะรู้ตัวเราเลยว่าสังโยชน์สามอย่างมีอะไร อารมณ์ใจเราตัดได้ไหม ก็คือสังโยชน์สามก็คือตัดความลังเลสงสัยในความดีของคุณพระรัตนตรัย ตัดความไม่มั่นใจในศีลว่าศีล ดีหรือไม่ดีอย่างไร เราตัดไปเลยว่าเราไม่มั่นใจเราไม่เอา เรามั่นใจในศีลห้าไปเลย เราตัดความรู้สึกว่าเรานั้นไม่ตาย เรานั้นจะอยู่เราลืมไม่นึกถึงเลย คนสัตว์วัตถุทุกอย่างมันคงสภาพแบบนี้ไปตลอดเราไม่นึกถึงเราไม่ คืออย่างนี้เขาเรียกว่าเรา ยังไม่สามารถตัดสังโยชน์ในเรื่องของสักกายทิฏฐิได้ ข้อนี้มักจะมีปัญหาตรงที่ว่าผู้คนมักจะเข้าใจว่าคือการตัดร่างกายเลย การตัดร่างกายเลยนั้นเป็นอารมณ์ที่สูงขึ้นไปแล้วครับ ถึงขั้นอนาคามีแล้วก็ไปติดอยู่กับการเป็นพระอรหันต์แล้ว ทีนี้เราเป็นพระโสดาบันเนี่ยเราเป็นอยู่ในลักษณะการกำลังปฏิบัติ การกำลังปฏิบัติเนี่ยจิตของเรามันยังไม่ถึงขั้นตัดเพียงแต่ให้มีความรู้สึกมีความรู้สึกว่าร่างกายเราเกิดมา เราตายแน่ๆเราใช้ความรู้สึกเพียงเท่านี้ใช้ปัญญาเพียงเท่านี้ใช้สมาธิเท่าที่คิดได้เพียงเท่านี้นี่คืออารมณ์ของ พระโสดาบันขั้นสัตตขัตตุงซึ่งยังมีความหยาบอยู่บ้างยังไม่ละเอียดไปถึงขั้นโกลังโกละหรือเอกพิชี เราสับสนกันตรงที่ว่าเราไปฟังกันมามากมาย เราไปรับคำสอนคำแนะนำหรือไปอ่านตำรามาเนี่ยเราต้องตัดร่างกายตรงนี้ผมจะเน้นเลยนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจว่าตัดร่างกายเราแค่มีความรู้สึกในเรื่องของสักกายทิฏฐิ มีความมั่นคง ในความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระอริยสงฆ์สาวก เรารักษาศีลห้าอย่างบริสุทธิ์ แถมท้ายอีกข้อหนึ่งก็คือมีใจรักในดินแดนพระนิพพาน สี่ข้อนี้ ถ้าท่านมีอารมณ์ใจรู้สึกแบบนี้ท่านเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันสัตตขัตตุง นี่คือตารางเปรียบเทียบที่ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางไว้แล้วพระโสดาบันตัดสังโยชน์สามมีอะไรบ้าง สกิทาคามีตัดสังโยชน์เท่าไรมีอะไรบ้างก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆความละเอียดของจิต การเข้าถึงของจิตนั้นก็จะมีความละเอียดเข้าถึงไปเรื่อยๆจนสูงสุดก็คือการเป็นพระอรหันต์เวลาตายก็เข้าพระนิพพานไปเท่านั้นเองทีนี้การเป็นพระอรหันต์เนี่ย แค่ใจเราไม่นิยมการเกิดก่อนเป็นอันดับแรก เราไม่นิยมการเกิด เราไม่นิยมสวรรค์เราไม่นิยมพรหมเราไม่นิยม โลกอื่นๆทั้งสิ้นยกเว้นพระนิพพานเท่านั้นและอารมณ์ตัดก็คือไม่นิยมร่างกาย เรานึกถึงร่างกายให้มาก นึกถึงนี่ไม่ใช่นึกถึงยึดเกาะกอดติด เราไม่นิยมการมีร่างกายแบบนี้อีกแต่ในขณะที่เรามี เราก็ดูแลร่างกายนี้ไปตามหน้าที่มันเจ็บไข้ได้ป่วยเรารักษามันหายก็หายถ้าไม่หายเราทำอะไรไม่ได้ส่วนในเรื่องของความตาย ถ้ายังไม่ถึงเวลาตาย เราก็ต้องรักษาไม่ให้มันตาย นะครับถ้ามันจะตายจริงๆเราก็มีความรู้สึกของใจยอมรับ ในเรื่องของความตายมันหนีกันไม่ได้เพียงเท่านั้นเองจิตของเรามันก็จะสู่ในขั้นของอริยะขั้นต่างๆนะครับจำไว้นะครับอย่าเข้าใจว่าพระโสดาบันต้องตัดร่างกายเรา เข้าใจตารางเปรียบเทียบที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือคุณครูบาอาจารย์ที่เรารักเคารพนับถือเนี่ยคือพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานมุนีหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำของลูกๆเนี่ยลูกๆที่มีความรักความศรัทธาก็จะเรียกชื่อนี้มาโดยตลอดครับก็ให้เราทำความเข้าใจในข้อธรรมแต่ละอย่างธรรมะจริงๆแล้วไม่ยาก ถ้าเราเข้าใจ เราก็จะ สามารถปฏิบัติจิตและเข้าถึงได้วันนี้ผมก็ได้รับเชิญไปที่ช่อง ช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับไพ่ยิปซีเป็นการเปิดช่องใหม่ด้วยก็ไปอธิบายพูดคุยในเรื่องของ จิตพลังงานจิตเนี่ยที่สื่อสารกับการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีก็จะรู้ได้อย่างไรอะไรต่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านถ้าสนใจก็ไปติดตามชมได้ช่อง Lifestyle by หญิงเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูหน้าช่องครับไปติดตามได้แล้วอยากดูอยากอะไรก็คอมเมนต์กันไปว่ามาจากช่องรุจ ลูกฤาษีลิงดำแล้วเดี๋ยวแม่หมอหญิงก็ จะพยากรณ์ให้ท่านท่านที่มีความจำเป็นจริงๆนะครับก็แม่หมอหญิงนี่ท่านใช้ในเรื่องของเซนส์ก็คืออำนาจทิพย์จักขุญาณที่มีแบบอ่อนๆนะครับอันนี้ผมก็ พยายามอธิบายเข้าใจแล้วท่านสามารถตามไปชมคลิปที่ผมได้รับเชิญไปที่ช่องนั้นได้นะครับตามที่ผมได้ขึ้นให้ดูแล้ว ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับและขออนุโมทนาจิตในความดีของท่านผมแถมท้ายอีกนิดหนึ่งนะครับโลกเราสังคมเราทุกวันนี้เต็มไปด้วยผู้คนมากมายหลากหลายระดับสภาวะจิตใจมีทั้ง ไม่ดีกำลังใจต่ำมากมีทั้งกำลังใจปกติปุถุชนธรรมดามีทั้งกำลังใจสูงในระดับต่างๆจนไปถึงอริยะขั้นต่างๆนะครับส่วนพระอรหันต์นั้นผมไม่ทราบใครเป็นผมจะรู้ตัวของผมเองเท่านั้น อัตนาโจทยตานังจงเพ่งโทษโจทย์ขานความผิดความไม่ดีของตัวเองไว้เสมอว่าเราผิดอะไรเราบกพร่องอะไรแล้วปรับปรุงแก้ไขถ้าเรามีจิตใจมัวแต่ไปฟุ้งซ่านในเรื่องของคนอื่นคนนั้นจะเป็นอย่างนี้คนนี้จะเป็นอย่างนั้น อะไรต่ออะไรมากมายไปหมด ความไม่ดีในตัวเรามันจะเพิ่มมากขึ้นพอกพูนจนทั่วหัวเราในที่สุดแล้วเราก็ต้องไปสู่อบายภูมิเพราะเรามีใจฟุ้งซ่านในเรื่องของคนอื่นเพียงอย่างเดียวไม่ได้สนใจสภาวะจิตของตนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ